สวัสดีค่ะท่านผู้ชม วันนี้เยอะแยะจ้าจะมารีวิวการเรียนออนไลน์ของลูกๆและหลานๆนะคะ ที่อยู่ที่บ้านเปลืองทั้งค่าไฟค่าเน็ตค่าแอร์ค่าพัดลม โอ้ยไหนจะค่าเทอมแพงๆอีกนะคะ เราก็ต้องสู้ๆกันต่อไปนะคะ ในยุคโควิดแบบนี้ ต้องเฝ้าลูกเรียนกันไปทุกคนนะคะ กลัวลูกจะแบบหันไปเล่นกับเพื่อนบ้าง ออกนอกจอบ้าง
So please we have
นี่ก็เด็กโตแล้วก็ยังพอจะช่วยเหลือตัวเองกันได้นะคะ
1, 6, 7, 8, 9,
แต่ถ้าเป็นเด็กเล็กๆนี่ก็อาจจะต้องช่วยกันมากกว่านี้ คุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครองคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายทั้งหลาย ก็ต้องช่วยดูแลลูกๆหลานๆเรียนออนไลน์กันด้วยนะคะ
22. It's 22.
ก็คุณครูเขาก็จะถามๆตอบๆเด็กก็จะเรียนแชทๆกันไปแบบนี้แหละค่ะท่านผู้ชม วันนี้มารีวิวลูกสาวเรียน
Namin, what number are you, Namin?
ออนไลน์กันนะคะ ลูกสาวหลานสาวเรียนออนไลน์ก็
15.
คุณแม่ก็นั่งเฝ้าไป
So can you please make sure that when you join again next time, you have your number?
ทำงานไปนะคะ เนี่ย ขอให้ทุกคนมีกำลังใจในการทำงานต่อไปนะคะ ขอให้ผ่านพ้นช่วงโควิดนี้ไปโดยเร็วนะคะ คุณแม่ก็จะได้ ไปทำอย่างอื่นนะคะ ไม่ต้องมานั่งเฝ้าลูก
Okay.
เด็กๆทั้งหลายเรียนกันนะคะ
So we have number 21.
นี่ก็ เขาก็เรียนของเขานะคะ
So let's go to number 22.
เราก็ รู้บ้างไม่รู้บ้างเด็กรุ่นใหม่อาจจะเรียนพัฒนาไปกว่าเราเยอะเลยนะคะเพื่อนๆ ฝากคลิปรีวิว เด็กๆเรียนออนไลน์กันด้วยนะคะ
Okay.
นี่ก็เป็น หนึ่งตัวอย่างนะคะของที่บ้านเรียนออนไลน์กันแบบนี้นะคะเนี่ย
This is one example of your test question.
ฟังคุณครูไปด้วย
Okay.
หันมาถามแม่ด้วยแม่ก็อันไหนตอบได้แม่ก็ตอบนะคะ
Read it together with me and try to understand it carefully.
อันไหนไม่ได้แม่ก็ถามคุณครูเหมือนกันนะคะ
Okay. So the first one is
ก็ฝากคลิปนี้ ให้ท่านผู้ชมได้รับชมนะคะ
two cars,
คลิป น้องเทย่า
two race cars,
เรียนหนังสือกับคุณครูแล้วก็เพื่อนๆนะคะ
car X, Y,
นั่งเรียนกันคนละมุมนะคะคนที่บ้าน เด็กที่บ้านก็
are starting at the point or starting point.
มุมใครมุมมันนะ คะ <laughs> น้องเขาเรียนมุม นึงพี่เขาก็เรียนอีกมุมนึงนะ
They are at the starting point of a 2-kilometer track
คะพัดลมกันคนละตัวนะคะ คนละเครื่อง
that
ดูนะคะ รัฐบาลนะคะท่านผู้ชมค่ะ
car X
ค่าใช้จ่ายจะ
and car Y make one lap
เยอะเพิ่มขึ้นขนาดไหน
every 60 seconds and
ค่าเทอมก็ต้อง จ่าย ค่าไฟก็ต้องเพิ่ม
every 18 seconds, respectively.
ค่า iPad ค่าอุปกรณ์การเรียนก็ต้องเพิ่ม
Again,
ทุก อย่างเพิ่มหมด
two race cars, car
แต่รายรับเราลดลงนะ คะ
X and car Y,
เราก็สู้ๆกันไปค่ะ
are at the starting point of a 2-kilometer track at the same time.
สำหรับวัน นี้ขอกำลังใจให้ด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ เห็นคลิปลูกๆหลานๆเรียนหนังสือแล้วเราก็ต้องมีกำลังใจทำมาหากินต่อไปนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
Yep. Okay, let's be earlier. You're late.
Yes.
Why?
I have breakfast.
Oh.